สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับ พามาดูสำหรับเจ้า iPhone 16e นะครับผมแล้วก็เปรียบเทียบกับ iPhone 16 ว่าข้อแตกต่างมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราไปดูเรื่องของตัวดีไซน์ก่อนนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นในเรื่องของรอยบากนั่นเองนะครับผมนะครับ ให้ดูบริเวณตัวเครื่องก่อนนะครับ ขอบตัวเครื่องนะฮะและเรื่องของกล้องหลังนะครับผม ให้ดูบริเวณเรื่องของ body ก่อนนะครับผม ดีไซน์ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ดีไซน์เนี่ยออกแบบทนทานแข็งแรงแน่นอนนะครับผมนะพร้อมปุ่มแบบ Exclusive นั่นเองนะครับ นะฮะ หน้าจอขนาด 6.1 นะครับเป็น Super Retina นะครับผม นะฮะ XDR เนาะขนาด 6.1 นิ้วนะครับอย่างที่บอกเนาะ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผลนะครับเป็นตัว A18 นะครับ พร้อม GPU แบบ 4 core นั่นเองและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานจุใจนะฮะ2เท่านั่นเองนะครับ นะฮะถือว่าค่อนข้างที่ตอบโจทย์เลยช่องทางก็ ช่องต่อก็จะเป็นพอร์ตในเรื่องของ USB Type C นะฮะ การชาร์จแบบไร้สายในแบบ QI4 นั่นเองนะครับผมนะฮะคุณสมบัติเนี่ย
เลข 407 ที่ช่อง
ที่ปลอดภัยขึ้นนะครับผมนะครับ นะฮะ iOS 18 เลยตัวนี้เนาะ การันตีในเรื่องของความเสถียรแน่นอนนะครับความแรงแน่นอนเนาะ นะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ การ setting ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็ UI สไตล์ iPhone อยู่แล้วนะครับผมนะครับ ใช้งาน clean เลยนะครับนี่ iOS 18.3.1 นั่นเองนะครับอัปเดตล่าสุดเลย นะครับ นะฮะ ส่วนกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว Fiction 48 ล้าน Telephoto นะครับ 2 เท่าและกล้องหน้าแบบ True Depth 12 ล้านนั่นเองนะครับเอาง่ายๆว่าเหมือนเป็นการรวมกล้องนะฮะด้วยการเหลือแค่เพียงตัวเดียวนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเนาะ นะครับแตกต่างจาก 16 ยังไงคือถ้า 16 เนี่ยจะมีตัวเรื่องของตัวเลนส์ ตัว Ultra Wide นั่นเองนะครับผม นะครับข้อแตกต่างนะครับผมนะฮะกับ iPhone 16 16e นะครับ iPhone 16e เนี่ยจะมีรอยบากด้านบนส่วนตัว iPhone 16 เนี่ย จะเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาเลย 16 Pro 16 Pro Max เห็นไหมฮะ จะมีติ่งเล็กๆนั่นเองนะครับผม นะส่วนกล้องหลังก็จะเป็นตีคู่แบบนี้นะ ฮะส่วน 16e จะเป็นกล้องเดี่ยวนะครับผมแต่ว่าเป็นการรวมพิกเซลก็คือหมายความรวมกล้องนะครับรวมเป็นหนึ่งนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆเนาะ จะไม่มีในเรื่องของตัว Ultra Wide นั่นเองนะครับ นะครับหน้าจอเท่ากันเด๊ะเลยนะครับ นะครับ ข้อแตกต่างเนี่ยนี่นะฮะให้ดูราคาก่อน นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 22,900 บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ iPhone เนี่ย 16 เนี่ย 28,700 นั่นเองเครื่องเปล่านะครับ128นะฮะ เห็นไหมครับจอเท่ากันเลย 6.1 นิ้วนะครับอลูมิเนียมนะครับเขาบอกว่าอลูมิเนียมพร้อมด้านหลังแบบกระจกนั่นเองนะครับ นะครับชิปก็เป็นตัว A18 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งไอตัว 16 เนี่ยจะเป็นตัว GPU แบบ 5 core นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 16e GPU จะเป็นแบบ 4 core นั่นเองนะครับผมส่วน CPU เนี่ยแบบ 6 core ทั้งคู่นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ถ่ายภาพความละเอียดเป็นพิเศษ 24 และ 48 เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว iPhone 16 เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัว Ultra Wide ให้นะครับ 12 ล้านเห็นไหมครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับผม 60 เฟรมทั้งคู่นะครับ ระบบอัจฉริยะเห็นไหมครับนี่ นะครับ Dynamic Lens นั่นเองเห็นไหมครับ ถ้า iPhone 16 จะมีในเรื่องของตัว Dynamic Lens นั่นเองนะครับ นะฮะส่วน 16e ไม่มีนะครับ แบตเตอรี่เขาบอกว่าเล่นวิดีโอได้สูงสุดเนี่ย22 ชั่วโมงนะครับ สำหรับ 16 ส่วน 16e เนี่ย 26 ชั่วโมงนะครับ เล่นวิดีโอได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ นะฮะ นะครับ จอก็เป็นในเรื่องของตัว Super Retina ทั้งคู่เลยนะครับผม นะครับความละเอียดของตัวพิกเซลเนี่ย 460 ppi เลยนะครับ นะความละเอียดอยู่ที่ 2532 คูณ 1170 นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 800 nit นะครับ ส่วน 16 เนี่ยอยู่ที่ 1,000 nit นะครับ นะครับ โดยรวมก็ในเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นนะครับผม เห็นไหม IP68 ทั้งคู่เลย นะครับ ไม่เกิน 6 เมตร ภายใต้สูงสุด 30 นาทีนะครับ ชิปก็ A18 ทั้งคู่นะครับ นะฮะ รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K เลยนะครับผมนะฮะกล้องหน้าก็ 12 ล้านเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผมนะฮะพามาอัปเดตนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็รู้สึกจะมีสีขาวสีดำนะครับผมนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าชอบครับ หน้าจอเล็กดีพกพาสะดวกเนาะ ขนาด 6.1 นิ้วเลยนะครับผมนะฮะ ออกแบบดีไซน์ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมนะฮะก็โอเคครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผมนะครับ นะฮะก็วันนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการ ดูคลิปเต็มๆสำหรับ iPhone 16e นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมคลิปไปแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปเนาะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ